ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MazdaPlus นะครับ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวรถของคุณนพรุจนะครับ เป็นรถที่ ส่งมอบ แต่ว่าวันนี้จะมารีวิวตั้งแต่รถลงเลยนะครับ รถคันนี้ที่จะรีวิววันนี้นะครับ จะเป็น Mazda CX8 สองจุดห้า SP Exclusive หก ที่นั่งสีขาวมุกนะครับ ตอนนี้รถมาลงแล้ว คือจริงๆรถมาลงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะพาไปดูว่ารถ ลงจากเทรลเลอร์เนี่ยมาจะเป็นยังไง สภาพเป็นยังไง และความต่างเมื่อเราติดตั้งอุปกรณ์เสร็จสิ้นเนี่ยรถจะเปลี่ยนไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง MazdaPlus ของผมด้วย เป็นกำลังใจกับผมด้วย เดี๋ยวไปดูกัน เชิญครับ มาครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ณ โชว์รูม Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ผมเซลเอนะครับ อันนี้เป็นรถที่มาลงเมื่อคืน นะฮะ ตั้งแต่คัน Mazda สองสีเทาด้านซ้ายเป็นไล่ไปนะครับ ก็ถือว่ารถมาลงเยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้อ่านี่ CX8 มาทั้งหมดสี่คันนะครับ สี่คันเป็นสีขาวสาม เป็นสี Platinum Cross หนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่ารถของคุณนพรุจคันไหน อ่า เราจะดูที่เลขวินนะครับ ปึ๊บปึ๊บเลขวินหรือเลขชัสซีนั่นเอง คันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ คันนี้ล่ะ ใช่ไหม โอ้ ใช่ครับ โอเค คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถของคุณนพรุจนะ Mazda CX8 สองจุดห้า SP Exclusive หก ที่นั่งสีขาวมุกนะครับ คันนี้ เนี่ยครับ คืออธิบายก่อน เนี่ยครับ คือรถใหม่ทั้งหมด รถใหม่ที่มาจากโรงงานทั้งหมดจะมาประมาณนี้ สภาพประมาณนี้นะครับ คือเขาจะมีทั้งตัว อ่า สติ๊กเกอร์ขาว เห็นไหม สติ๊กเกอร์กันรอยบริเวณหลังคาติดให้หมดเลยนะครับ ตั้งแต่ ท้าย จนถึงบริเวณหน้ารถเลยนะ เห็นไหม บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝากระโปรง ช่วงนี้นะครับ ติดให้หมดเลย อันนี้คือเดี๋ยว พอเรา พี ดี ไอ คือพี่ช่างทำการ พี ดี ไอ ตรวจสอบสภาพรถตั้งค่าเนี่ย เขาจะดึงออกด้วยก่อนจะติดตั้งอุปกรณ์ เขาจะดึงออกแล้วก็ตรวจเช็ครถ เซ็ตค่ารถเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สภาพนี้เลย คันนี้อ่าลูกค้าสั่งจองเข้ามาสักประมาณช่วงต้นเดือนเมษาประมาณวันที่วันที่สี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะวันที่สี่เมษายน นะฮะ วันนี้ที่ถ่ายทำคลิปเนี่ย วันที่หนึ่งพฤษภา แต่รถนำมาลงวันที่สามสิบเมษาก็เท่ากับว่า ใช้เวลาใช้เวลาในการรอรถนะครับ ไม่ถึงหนึ่งเดือน ก็ได้แล้วนะครับสำหรับคันนี้ คือเดือนแรกเนี่ย ที่ที่อ่าคุยกันไว้วันที่ทำเรื่องนะครับ ก็คือแจ้งทางลูกค้าคุณลูกค้าไว้ว่าประมาณสัก สองเดือน แต่ มาเร็วกว่ากำหนดครับ ลูกค้าก็แฮปปี้พร้อมรับทันทีนะครับ อ่าถ่ายให้ดูรอบๆนะฮะ จะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวดูด้านในก่อนไม่แน่ใจว่าเปิดได้ไหม อ๋อเปิดได้นะครับเดี๋ยวนะ โอเค เนี่ยครับรถที่มาจากโรงงานก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้เดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สติ๊กเกอร์กันรอยบริเวณแผงประตูข้างอะไรก็ยังมีอยู่ นะครับ โอเค ดูด้านหลัง ก็จะประมาณนี้ โอเค อ่ะก็ อันนี้ ถ่ายให้ดูตั้งแต่รถมาลงนะครับเดี๋ยวพอรถเริ่มมีการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆติดฟิล์มติดสครับเพจถาดท้ายติดฟิล์มกันรอยอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งและสุดท้ายจะปิดจบด้วยรีวิวเมื่อรถติดตั้งอุปกรณ์พร้อมส่งมอบอีกครั้งหนึ่ง ภายในคลิปนี้คลิปเดียวลูกค้าจะได้เห็นตั้งแต่เริ่มยันจบนะครับ โอเค ก็สู่ขั้นตอนของการติดฟิล์มกันรอยนะครับบริเวณชิ้นงาน piano black ด้านนอก by ช่างวุฒิครับผมทักทายกันหน่อยครับผม <laughs> อันนี้ช่างมืออาชีพของเรานะครับ ก็ทำงานกันจนมืดค่ำนะครับ ดูแลเต็มที่ครับ ก็อันนี้เป็นรถที่ทำการตรวจสอบสภาพเรียบร้อยนะครับ พี ดี ไอ เรียบร้อย สังเกตว่ามีการติดกรอบป้ายทะเบียนเรียบร้อย สครับเพจนะครับขอบคิ้มชายบันไดสแตนเลสติดให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ลูกค้า request ไม่ติดคิ้วกันศาสตร์นะครับเขาบอกว่าไม่สวยผมก็เห็นด้วยนะ โอเค คือการทำงานจริงนะครับถ่ายลูกค้าได้ดูกันถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าตั้งแต่รถลง ยันส่งมอบเนี่ยมีกรรมวิธีหรือขั้นตอนยังไงกันบ้างนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันโอเคครับ เรียบร้อยครับผมรถคันนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ cx8 สองจุดห้า SP Exclusive หกที่นั่งสีขาวมุกนะครับ คันนี้คุณของคุณนพรุตก็ ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราดูตั้งแต่ต้นคลิปมาตอนนี้คือรถสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่งมอบนะครับ ก็ดูสวยสดงดงามนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อย นะครับ ติดไฟแดงเรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูการตรวจเช็คความเรียบร้อยไปพร้อมกันว่ามีติดตั้งอะไรตรงไหนยังไงเพิ่มไปบ้างนะครับผม อันดับแรกก่อนอ่าเดี๋ยวอธิบายเรื่องของตัวรถ เป็น Mazda นะครับ cx8 สองจุดห้า SP Exclusive หกที่นั่ง เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ราคาค่าตัวไม่รวมค่าสี หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีขมุกบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท เป็นหนึ่งล้านเจ็ดแสนกับอีก เก้าพัน บาทสำหรับค่าตัวคันนี้นะครับ ด้านหน้าเซ็นเซอร์ สี่ จุดเห็นไหมฮะ เห็นชัดเจนเนาะ ด้านหน้า สี่ จุดนะครับ กล้องบันทึกภาพด้านหน้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีระบบ Mazda Radar Cruise Control อะไรต่างๆการใช้กล้องตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้มีระบบ อ่า Adaptive Cruise Control หรือ Mazda Radar Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่ง หรือที่เรียกกันว่า Stop and Go นะครับ ตัวนี้มีด้วยนะ โอเค สวยครับ สีขาวสวยไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ทั้งระบบ นะครับ มาพร้อมกับ ระบบ High Beam Control คือปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ ล้อแม็กขอบ สิบเก้า รัดด้วยยางโตโยนะครับ ตัวนี้ถือว่าให้ยางดี ล้อแม็กขอบ สิบเก้า นะครับ สเปคยางเป็น สองสองห้า ทับห้าห้า อาร์ สิบเก้า โตโยนะครับ เดี๋ยวดูด้านนอกกันก่อน เดี๋ยวแพลนให้ดูกว้างๆนะครับ อ่า คันนี้ลูกค้า request มาไม่ติดคิ้วกันสาดก็จัดให้ครับตามคำขอ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ลูกค้าบอกว่าคือถ้าติดคิ้วกันสาดเนี่ยเสียงลมมันเข้าเขาไม่ชอบ คันเก่าเขาก็ไม่ได้ติด ก็เลยจัดการให้ตามคำขอของลูกค้า คันนี้ติดตั้งฟิล์มกันรอยบริเวณ เปียโนแบ็ก ด้านนอก ให้ครบ นะครับ เดินดูกันก่อนรอบๆ สวยครับสีขาวสวยสวย ดูแลง่ายครับ สะอาดตาดูหรูหราพรีเมียมสุดๆ ด้านหลังอ่ะมาอยู่ดูด้านหลังเห็นไฟท้ายไหมครับ ไฟท้าย นะครับ เป็นแบบ Signature แอล อี ดี ของตัว คือต้องบอกว่าไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda เลยนะครับสำหรับ Generation นี้ อันนี้ก็ดูสวยสะดุดตา ดูสปอร์ต ดูหรูหราไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ โอเค ฟิล์มคันนี้นะครับ ที่ติดตั้งเนี่ยคุณลูกค้า request มาเป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะ คือทั้งสี่ด้านเนี่ย ฟิล์มเท่ากันหมดก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของแสงที่จะลอดผ่านเข้าไปในห้องโดยสารเนี่ยจะเท่ากันทำให้ตัวห้องโดยสารเองเนี่ย มีความเย็น นะครับ กลางคืนขับโอเค กลางวันก็โอเค ฝนตก กลางคืนและฝนตกก็เคลียร์ครับ ขับได้ปกติ เพราะว่าถ้าหนาเกิน หกสิบแปดสิบ เนี่ย บางครั้งบางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องการขับกลางคืน อันนี้ลูกค้า request มาถูกต้องแล้วครับ หกสิบ รอบคันถือว่าโอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ตรวจเช็คไปพร้อมๆกันนะครับผม โอเค ด้านใน อันนี้คือสติกเกอร์ ติดไว้กันลูกค้าลืมพื้นเนื่องด้วยว่าฟิล์มเนี่ยเพิ่งจะติด นะครับฟิล์มเพิ่งจะติดไปประมาณวันนี้วันที่สองหรืออ่าวันที่สามก็คือยังขอยังไม่เล่นกระจกนะครับ สครับเพจกันรอยติดตั้งให้เรียบร้อย สังเกตว่า อ่าตั้งแต่ต้นคลิปเห็นไหมครับที่รถลงมาจากโรงงานน่ะ มีสติกเกอร์ติดเต็มหลังคาเลยนู่นนี่นั่นตอนนี้คืออันนี้คือสภาพพร้อมส่งมอบแล้วนะครับเดี๋ยวหมุนพวงมาลัยให้ตรงก่อน นะครับอันนี้คือภาพ แพนอไมทีอาร์นี่คือรถที่ติดตั้งอุปกรณ์พร้อมส่งมอบ แพนไปด้านนู้นจะมีอีก สามสี่ คันนะครับ cx8 เห็นไหม อันนี้คือรถใหม่จากโรงงานเห็นไหมครับ จะมีสติกเกอร์บริเวณหลังคาสติกเกอร์บริเวณเสา piano black แต่อันนี้คือ เราติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปให้เรียบร้อยลอกสติกเกอร์ออกให้เรียบร้อยพร้อมส่งมอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปดูด้านในนะครับดูว่าพี่ช่างทำการติดตั้งอุปกรณ์ พี ดี ไอ ให้เรียบร้อยไหม โอเค เรียบร้อยเข้ามาด้านในนะครับ หน้าตาของตัวเรือนไมล์ก็จะประมาณนี้ นะครับรอบเครื่องความเร็ว ความร้อน น้ำมัน ไฟเบลฝั่งผมปริมาณน้ำมันที่วิ่งได้โดยเฉลี่ยที่มีอยู่ในถัง ปริมาณ เลขไมล์อันนี้เลขไมล์จริงนะครับแปดกิโล อุณหภูมิเห็นไหมฮะเลขสามสิบหกอุณหภูมิ แล้วก็หน้าจอ Windshield Display นะครับ โอเค หน้าตาพวงมาลัยจะเป็นประมาณนี้สำหรับตัว cx8 นะครับ ไฟหน้าออโต้ ที่ปัดฝนออโต้ ด้านนี้ ปุ่มปิดเปิดระบบ iStop นะครับตัวปิดระบบป้องกันวิ่งคร่อมเลนเตือนวิ่งคร่อมเลนปิดได้นะครับแล้วก็ตัวปิดระบบ traction control system ปุ่มเรียกกล้องรอบคันนะครับขึ้นมาดู ปิดเปิดเซ็นเซอร์ เปิดท้ายเปิดท้ายรถเนี่ยเราเราเปิดได้หนึ่งวิธีคือกดจากในรถแบบนี้หนึ่งนะครับสองคือกดจากรีโมท สามคือเราเดินไปเปิดจากด้านหลังหรือสี่เป็นแบบ kick sensor หรือ hand free สามารถใช้เท้าเตะเปิดได้จากบริเวณด้านท้ายนะครับ ชุดเครื่องเสียง เป็นของ Bose นะครับสิบตำแหน่ง โอเคด้านใน ถือว่าเรียบร้อยครับเมื่อวานก็อยู่กันจนดึกดื่นปั้มรถให้เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อย โอเคแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวา อุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับด้านหลังเองก็มีแอร์ ต่างหากแยกเป็น tri-zone นะครับสามโซนแยกกันเป็นอ่าอุณหภูมิแยกกันหมดสามส่วนก็คือหน้า คนนั่งหน้าแล้วก็บริเวณท้ายแยกอุณหภูมิกันนะครับแถวผู้โดยสารแถวสองนะ เรียบร้อยฝ้าเพดานเรียบร้อยซันรูฟอ่าโอเค คันนี้ไม่ได้ติดตั้งฟิล์มซันรูฟนะครับ ปึ๊บ เช็คไฟหน่อย โอเคไฟติดสติ๊กเกอร์ดึงออกเลยก็ได้ปึ๊บโอเคกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมเช่นเคยก็คือตัว กล้องบันทึกภาพหน้าหลังอันนี้คือพี่ช่างเขาเดินสายไว้ให้แล้วแต่ยังไม่ได้ติดตั้งตัวกล้องเพราะว่าอย่างที่เรียนแจ้งไปคือรถเพิ่งติดตั้งฟิล์มได้ประมาณ สองถึงสาม วันตัวฟิล์มยังไม่แห้งสนิท ผมเองก็เลยยังไม่ได้ติดอาจจะวิ่งไปติดที่ลูกค้าที่บ้านครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ไกลกันจากโชว์รูมเท่าไหร่ นะครับคร่าวๆก็เรียบร้อยครับเบื้องต้นคือใช้เวลารอรถอย่างที่ย้ำไปอ่าบอกมาตั้งแต่ตอนแรก ลูกค้าทำเรื่องจองวันที่สี่นะครับรถมาลงคืนวันที่อาจจะง่ายเช้าสามสิบ นะครับลูกค้ารับอีกทีวันที่สี่ก็คือหนึ่งเดือนพอดีเป๊ะนะครับได้รับรถแล้ว happy ครับ happy เพราะว่าตอนแรกแจ้งลูกค้าไว้ประมาณสองเดือนอันนี้เดือนเดียวมาแล้ว ก็โอเคครับยินดีกับลูกค้าด้วย ฟิล์มกันรอยบริเวณ piano black บริเวณฐานเกียร์ด้านในติดตั้งให้เรียบร้อยเห็นไหมฮะไม่มีชั้นฟิล์มเห็นไหม ตั้งให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคตรงนี้เรียบร้อยอาจจะไม่ลงลึกอะไรมากนะครับคลิปนี้จะเป็นการทำคลิปเพื่อให้ดูอ่าให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆได้ดูกันว่าการทำงานขั้นตอนการทำงาน process การทำงานเป็นยังไงนะครับตั้งแต่ รถมาลงสภาพเดิมๆรถมาลงนะครับ ติดฟิล์มกันรอยช่าง พี ดี ไอ นะครับติดฟิล์มรถ แล้วก็จนมาเป็นอ่าสภาพเต็มร้อยพร้อมส่งมอบมันแตกต่างจากรถเดิมยังไงหมายถึงว่ารถที่มาจากโรงงานยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆเองจะได้เห็นวิธีการกรรมวิธีการทำด้วย ไปด้วยนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับขั้นตอนของการจะส่งมอบรถหนึ่งคัน โอเคเรามาดูด้านหลัง เนี่ยครับอ่ะด้านหลังเปิดให้ดู ตัวนี้ก็ติดสติกเกอร์ ตรงบริเวณ ปุ่มเลื่อนกระจกไว้กันลูกค้าลืมนะครับ ด้านหลังแอร์หลังเห็นไหมฮะแอร์หลังเป็น tri-zone tri-zone คือเขาสามารถกำหนดอุณหภูมิเองได้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยคู่หน้าเนี่ยเปิดไว้ที่ประมาณ ยี่สิบ จุดห้า อันเนี้ยผมเปิด ยี่สิบสอง เห็นไหม เห็นไหมครับ ยี่สิบสอง คือแยกกันนะอุณหภูมิแยกกันดีครับดีครับด้านหน้าก็ส่วนด้านหน้าด้านหลังก็ส่วนด้านหลังอันนี้เป็นหกที่นั่งครับ หกที่นั่ง เบาะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ปกตินี่ครับ ขยับเบาะได้แล้วก็กรณีจะขึ้นลงก็แค่พับจากปุ่มตรงนี้อันนี้มันติดผ้านะปุ่มตรงนี้ครับ เป็นเหมือนคันโยกปุ๊บแล้วก็ดันไปด้านหน้า เนี่ยครับ เห็นไหมพื้นที่ก็จะเปิดขึ้น ผู้โดยสารหรือว่าผู้เดินทางร่วมทางกับเราเนี่ยสามารถก้าวขึ้นก้าวลงได้โดยไม่ต้องไปรบกวนคนด้านหน้าให้ช่วยคือเขาสามารถช่วยตัวเองได้นะครับ เบาะโดยสารแถวสาม เรียบร้อยครับรถเรียบร้อยรถใหม่กิ๊บนะครับ ที่สายที่เห็นนั่นคือสายบริเวณอ่าสายของตัวกล้องบันทึกภาพด้านหลังนะเหมือนกันก็คือฟิล์มเพิ่งติดจะยังไม่ได้ติดกล้องให้นะครับ เบื้องต้นคันนี้ตรวจเช็คไปแล้วหนึ่งรอบอันนี้คือถ่ายคลิปแล้วก็เช็คไปอีกหนึ่งรอบผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเรียบร้อยทุกอย่าง โอเคเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกัน อ๋อนิดนึงอันนี้ม่านเดี๋ยวนะ นี่ ม่าน บังแดดนะครับ อันนี้ต้องเป็นรุ่น X R Exclusive เอส พี ขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีถ้าเป็นรุ่น เอส พี ธรรมดาจะไม่มีนะ ที่เป็นเจ็ดที่นั่งจะไม่มีนะครับ ด้านท้าย อ่าลองดูปึ๊บ โอเค เปิดท้ายไฟฟ้า ฝาท้ายสามารถตั้งระดับความสูงได้นะครับบางคนชอบสูงมากสูงน้อยหรือว่าพื้นที่จำกัด ก็สามารถตั้งให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ โอเคสำหรับวางของท้ายรถ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นช่องเก็บของอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ใต้ลงไปก็จะเป็นตัวยางอะไหล่กับตัวซับวูเฟอร์ของตัวชุดเครื่องเสียง Bose นะครับ เรียบร้อยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะไม่มีอะไรน่ากังวล เพราะว่าตรวจเช็ค รอบนี้รอบที่สองแล้ว อันนี้คือการพับเบาะ ปึ๊บ แล้วก็นี่นะฮะคันโยกตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับคันโยกตรงนี้มาติดผ้าไงครับ ไม่ได้ดึงผ้าออก ปึ๊บ แล้วเราก็ดันไป อันนี้คือสาธิตที่ดูเบื้องต้นก็คือ พอเรากดปึ้ง แล้วดันไปเห็นไหมครับ ปึ๊บ เบาะก็จะพับไป โอเคคร่าวๆประมาณนี้ ก็น่าจะเรียบร้อยพร้อมส่งมอบนะครับ ขอบคุณคุณลูกค้ามากที่เลือกผมและเลือก Mazda นะครับ ยินดีด้วยกับรถคันใหม่ แล้วก็ ก่อนจะจบคลิปไปนะครับ ฝากเหมือนเดิมครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง MazdaPlus ด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปรุ่นไหน สีไหนเป็นพิเศษแจ้งเข้ามาได้นะฮะ ยินดี สอบถามแคมเปญ ทดลองขับ หรือจะแวะเวียนเข้ามาทักทายกัน เยี่ยมชมโชว์รูมยินดีครับ อยู่อ่ามาสด้าพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ผมเซลเอนะ ก็ขอบคุณที่รับชมตลอดคลิป และเจอเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ ลาไปพร้อมกับ cx8 คันงามคันนี้ครับ ขอบคุณครับ